เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
ท่านผู้ชมครับนี่แล้วผมจะพาท่านผู้ชมมาดูพิธีการจบในการกินเจนะ นี่พี่สาว <laughs> พี่พร
แนะนำตัวเองเนาะ
นะ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสุภาพรนิรมานการนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการกินเจในประเพณีเทศกาลกินเจประจำปีของเรานะคะ
ครับ
ปีนี้เราจัดที่โรงเรียนตรงเจียซึ่งจัดมาแล้ว10 กว่าปีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 ของการกินเจ พิธีวันนี้คือเป็นการลอยกระทงเจนะคะ ซึ่งการลอยกระทงเจก็คือความหมายเราจะต้องเอากระทงเนี้ยไปลงที่กราบไหว้ เจ้าแม่คงคาหรือแม่น้ำนะคะ การลอยกระทงก็คือการบูชาเทพเจ้าทั้ง 9 ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นการที่จะแสดงถึงว่า 9 วันที่ผ่านมานี่เราละเว้นการกินเนื้อสัตว์
อ๋อถ้าเทียบก็เหมือนการไปรายงานเจ้านะว่าพิธีจบแล้ว
ค่ะ พิธีจบแล้วแล้วก็
<laughs> เราจะต่อด้วยการไปส่งเจ้า
ใช่ค่ะ
ฮะฮะ
คนที่กินเจหรือคนที่ละเว้นการกินเนื้อสัตว์เนี่ย
ฮะ
ก็เป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีความเมตตานะคะ
ฮะ
แล้วก็ได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ได้ละเว้นการกินเนื้อสัตว์
ฮะ
ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวนะคะ
ฮะฮะ
ก็คิดว่าบุญกุศลของทุกคนที่ทำนี่ก็จะส่งผลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
อ๋อครับแล้วตอนนี้ประกอบพิธีก็คือมีใครมาบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดหลายท่านเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านรองหัวหน้าศาลค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะ
ท่านคุณนายผู้ว่านะท่าน เรากระชาตินะครับ
แล้วก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดตลอดจนท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนแล้วก็
ครับ ครับ
ท่านผู้พิพากษารองผู้พิพากษา
ฮะ
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการหลายท่าน
ท่าน รองนายกอบจก็มานะฮะ
ค่ะรองใช่ค่ะ
ค่ะฮะ
แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธามากมายนะคะเป็นประจำทุกปีที่จะมี
ครับ
ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมขบวนในการที่จะลอยกระทงเจ
ฮะ
เช่นนี้ค่ะค่ะ
ครับครับ จะเกียร์ถามอีกทีฮะนี่หัวขบวนเราอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมีจุดประทัด จุดประทัดเสร็จแล้วก็เดินไปถึงแม่น้ำแล้วก็นำ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
กี่ดอก
空天要写空心应通，心应相通，与心甘，心甘心相会相变。南无天空海外诸相经，来得切空，红切东天通得切空，红切西恩天得切老为成立，天感之灵。南无大师大龟红魔大地定得切一。一得定头ฮือหวังอีชื่อกาเปียงโฮหวยอีสีกาตั้งเป็นเกตหลังโท จางสีเทียมตึงหัว นามโมเต็กเต็กเสียอยู่
เดินเดี่ยวเลยเดินเป็นแถวเลย
เอาฮ้อนเลยจ้ะ
<laughs>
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 哎，你好，你好，你也没有啊？我托给你。
สาม เน้นสามกันก็จบชับนะ มันจะได้สวยไงให้เดินสี่ก็ให้ถอยหลัง
นี่ตั้งขบวนครับ นี่คุณสุมาลี คุณสิริกุล เนี่ยนี่อะไรนี่
อันนี้ก็คือกระทงที่เราจะไป กระทงส่งเจ้าเราก็ต้องทำกระทงใหญ่ไปลอย
หนักไหมหนักไหม
ไม่หนักค่ะเบา
ไม่หนักนะเอาได้บุญเยอะ
ค่ะ ค่ะได้บุญเยอะค่ะ
มีสามกระทงเลย
สามกระทงใหญ่อันนี้เป็นกระทงที่เป็นของแบบตัวแทนของคณะกรรมการพวกเรา
ครับ ครับ
อ่า
ขบวนนะ ตอนนี้รถพอจุดประทัดเสร็จขบวนรถแห่ออกนะป้ายเทศกาลกินเจโดยนักเรียนออกมาแล้ว ตามด้วยตะเกียง นี่ก็เป็นผู้อาวุโสที่ถือธูปเดินตามมา อันนี้เจนิดแกเดินกำกับ อันนี้ฝ่าย รองนายกอบจ อันนี้คุณนายผู้ว่าและนายรองคุณนายผู้ว่าเนี่ยเดินมา นี่คุณสุมาลีก็ยกแบกนี่ไป อันนี้ท่านนายกสมาคมพ่อค้าจีนพาขบวน อันนี้นครพนมขนส่ง <laughs> เดินส่งกัน เป็นที่น่าสังเกตนะครับการกินเจนี่ฮะ ส่วนมาก95%เป็นผู้หญิงครับ ตอนนี้กำลังนับอยู่นะว่ามีผู้ชายกี่คน ที่ประงกหัวเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะนั่นแหละ คุณนายไก่ <laughs> ขายไก่ อ้าว那你为什么两个人不穿纯白
没有白色的裤子。
อันนี้เป็นครูจีนที่อยู่โรงเรียนตงเจีย แกไม่มีชุดขาวแต่แกจะไปส่งด้วย <laughs> 啊，以后明年那你要准备了啊。
เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูกระบวนการนะครับในการทำพิธีนี่ขบวนเขาเดินอ้อมมานะฮะจะมาลงอยู่ที่ท่าลาดตรงนี้เขาเรียกว่าท่าลาดนะฮะก็คือเมื่อก่อนเป็นท่าเทียบเรือที่รถยนต์รถบัสนะฮะรถของไอ้ขนส่งลาวขึ้นลงตรงนี้ ก็จะนำพิธีส่งมาลงบักท่าเรือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
โอ้ยเสี สิงเต็กเซงใจหิ้วจิ๋วเวย งีเสกไฮซี่ เก่งเฉีย เราเก่งเจงหนึ่งสือถิว
นี่แปลว่าในพิธีกรรมนี่ที่จะส่งเจ้านี่ ก็จะเชิญนะฮะผู้มีเกียรติไล่ตามระดับ
ท่านสุเทพค่ะ ท่านวางไว้ก่อนเลย
มายืนเรียง ตรงนี้มันจะยาว
เรียนเชิญท่านรองหัวหน้า
จะกระทงของแม่จะไปลอยให้นะ <laughs> สวัสดีครับ ถ่ายเห็นหน้าทุกคนเด้อ
ด้านขวามือของท่านนะครับ
เต็มแน่ ล้นแล้วเหรอ ของการเรากันนะ ครับ
Om Bekanje Bekanje
Maha
Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.
Teyata Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha.